นี่นะ แล้วก็มาแบบ ขี้เกียจ ลงทีละอันทีละอันมามาเจอแอปนี้เฉยเลยเฮ้ยไม่ใช่มาเจอเกมนี้เฉยเลย Tom and Friend ก็เลยลองลองกลับมาโหลดดูไง เห็นไหม ก็ก็ลองโหลดมาดูไง เห็นไหม โหลดโหลดให้เสร็จก่อน นี่นะ นี่นะ เปิดเสียงก่อน
จากการรบกับญี่ปุ่นในแผ่นดินเวียดนามในช่วงนั้นเองกองกำลังชาติ
ตัวที่เราไม่เคยเห็นก็มีไอตัวนี้แหละ
โดยโฮจิมินห์
เนี่ยไอตัวนี้แหละ
สามารถที่จะ
ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ก็เรียกกระต่ายมันไปก่อนเนาะ
มีประสิทธิภาพสูงมากจนกระทั่งญี่ปุ่นนั้น
เห็นไหมทุกคน
จำเป็นต้องมีการถอยร่นไปในบางครั้งบางคราวด้วยหลังจากที่สิ้นสงครามโลกครั้งที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวียดนามเองเหมือนกับหลายๆชาติครับที่ครั้งหนึ่งเคยตกเป็นอาณานิคม
หึ
เริ่มต้นที่จะคิดว่า จะทำอย่างไรให้ตัวเองเป็นประเทศเอกราชมีการปกครองเป็นของตัวเองนะครับได้มีความพยายามของโฮจิมินห์ในการที่จะพูดคุยกับฝรั่งเศสครับ
ตอบมั่วๆไปเถอะ
ว่าอยากให้เริ่มต้นคลายตัวในเรื่องของการเป็นอาณานิคมและอยากให้ฝรั่งเศสนั้นปรับเปลี่ยนบทบาทครับในการที่จะเข้ามา แล้วก็วางพื้นฐานในการพัฒนาให้กับเวียดนามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงกันข้ามครับฝรั่งเศสเลือกที่จะเดินหน้าในการส่งกำลังทหารกลับมาและปกครองเวียดนามอีกครั้งหนึ่งอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งณเวลา
เฮ้ยทำไมมันนานจังเลยอ่ะ
ทำให้ทางด้านของโฮจิมินห์แล้วก็ชาวเวียดนาม
เฮ้ย
ได้มีการที่จะรวมตัวกันแล้วก็ต่อสู้กับฝรั่งเศสจนกระทั่งท้าย
เอาเฮ้ย
ฝรั่งเศสต้องยอมรับว่ามีกำลังพลและเทคโนโลยีอาวุธเนี่ยเหนือกว่าถึงแม้ว่าจะเพิ่งบอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่สองมาลองจินตนาการดูนะครับว่าในปี
<laughs> มันนานเกินไปแล้ว เออมา เอ้
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่
อ้าว
ก็คือ เก้า ปีหลังเสร็จสิ้นสงครามโลกแล้วเนี่ยฝรั่งเศสบุกไปที่เวียดนามด้วยการที่มี
อยากเล่นลูกบอลเหรอ
ยุทโธปกรณ์ครบถ้วน
อ่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเลยมีกองทัพอากาศซึ่งณเวลานั้นเวียดนามไม่มีกองทัพอากาศนะครับ
แมวแมว
มีเครื่องบินเพียง
เอ้าแมวแมว
แต่ท้ายที่สุดกลับพ่ายแพ้สงครามให้กับชาวเวียดนาม
เอ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสงครามนี้ถือว่าเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของเวียดนาม
แมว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 
ด้วยการที่เวียดนามนั้นไม่มีกองทัพอากาศ
แมว เฮ้ย <laughs> สนุกจังเลย
แต่สามารถที่จะเอาชนะกองทัพฝรั่งเศสซึ่งณเวลานั้นมีเครื่องบินลำเลียงพลและสามารถยิงเครื่องบิน
เฮ้ยปวด ปวด ปวด
ของฝรั่งเศสนั้นตกลงมาที่พื้นที่ที่เรียกว่าเดียนเบียนฟูนะครับ
นี่มันค้างอยู่นะเนี่ย
และเดียนเบียนฟูจึงเป็นสมรภูมิที่เวียดนามประกาศความยิ่งใหญ่ให้รู้ว่า
โอ้ยปวดเข้าห้องน้ำอ่ะ
ชาติ สามารถ
เฮ้ยจะไปเข้าห้องนี้ไม่ได้เข้าห้องนี้ไปก่อนแล้วกัน
อย่างเบ็ดเสร็จ
เฮ้ยใครเนี่ย
แน่นอนครับ ว่าเวียดนามเองมี
เฮ้ยหนีไปแล้วเนี่ย
อยากที่จะให้นานาประเทศ ให้การยอมรับนะครับเวียดนามในฐานะที่เป็นประเทศเอกราชปกครองตนเอง
ไหนลองเดินไปหาดูสิ ว่ามันคือใคร อ๋อ แฟนทอมเองนี่นา
เพราะว่าในการประชุมร่วมกันที่เขาเรียกกันว่า
ดาดา
Geneva Agreement ก็คือการตกลงสนธิสัญญาที่เจนีวานะครับ
อ๋อฮะ
ครับว่าจะขอให้เวียดนาม
แมวแมว
อยู่ในภาวะของ
ขึ้นรถบัสแล้วนะ บ๊ายบาย
ประเทศออกเป็นสองประเทศ แน่นอนครับเป็นสิ่งที่โฮจิมินห์นั้นไม่พอใจแน่นอน
เข้าศิลปะดีกว่า
เขาพอจิมินอยากเห็นประเทศเวียดนาม และเดินหน้าได้แต่ทำอย่างไรได้ครับในเมื่อประชาคมโลกนะครับ
เอาของนี่คืออะไรโอบพิซซ่า
ว่าให้เวียดนามเป็น
พิซซ่า ร้านป้าเหรอ อยู่ในร้านศิลปะเนี่ย
ผมขอเรียกง่ายๆแล้วกันว่า
ไอถุงปุ๋ยด้วย อันนี้คืออะไรการ์ดเหรอ
เวียดนามเหนือครับแน่นอนว่าก็คือทางด้านของโฮจิมินห์นั้นเป็นผู้ที่เอ่อเป็นรัฐบาลที่ปกครองด้วยระบบสังคมนิยมนะครับในขณะเดียวกันครับเวียดนามใต้เองเริ่มต้นทีเดียวนะครับมีการ
เอ้ย
จักรพรรดิ
เอ้ย
เป็นจักรพรรดิองค์สุดท้าย
มันค้างเหรอ
ครองราชย์แล้วก็มีรัฐบาลพลเรือนไปด้วยแต่หลังจากนั้น
นี่คืออะไรเบดดี้เบดดี้เบดดี้
ครับโงดินเดียมซึ่งเป็นผู้นำเวียดนามใต้ก็มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนะครับสิ้นสุดระบอบการปกครองแบบราชาธิปไตยของเวียดนามไปในเวลานั้นที่สุดแล้วก็นำไปสู่การที่
อ๋อ
มหาอำนาจซีกสังคมนิยม
แม ว
สหภาพโซเวียตรวมถึงจีนเข้ามาให้การ
แม ว
ที่เรียกกันว่าเวียดกงในขณะที่ทาง
แมวนี่นะ อ้าว
ใต้ซึ่งเป็นรัฐบาลประชาธิปไตย
เลือกวันที่หนึ่งหรือสิบเจ็ดก็ต้องเลือกสิบเจ็ดสิเราก็ได้เห็นทุกคนไปเลย
ปกครองโดย มีสหรัฐอเมริกาเข้ามา
เออรถบัส เออรถบัส
ที่สุดแล้วเวียดนามจึงกลายเป็นพื้นที่ของสงครามเย็น
เออ
กลายเป็นสมรภูมิกลายเป็น battlefield ที่ทำให้คน
เออเป็นยังไงบ้างนะ เฮ้ย สวัสดีแฮงค์เฮ้ย สวัสดีแอนจิล่า
ระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะยิ่งเองเวียดนามใต้นั้น เจอปัญหากับระบอบโงดินเดียมแล้วก็เกิดความขัดแย้งระหว่าง
อืมมันต้องทำยังไงกันเนี่ยเฮ้ยปวดฉี่เฮ้ย
เวียดนาม การโบราณ
เฮ้ย เข้าน้ำก่อนเอ้ย
ซึ่งท้ายสุด
แอมมันตัดเสร็จยังเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยเนี่ย โอ้ฉันทำอะไรดีนะเล่นสเก็ตบอร์ดดีไหมเฮ้ยไม่เอาอ่ะ ฉันก็ทำอาหารมากกว่า ฉันก็ดีคีต้า แต่ฉันขอทำอาหารนี่ให้เสร็จก่อนแล้วกัน โอ้ยกว่าจะเสร็จแล้วไปเล่นดีกว่า เย้ เย้ไอไม่เล่นแล้ว
ประวัติศาสตร์แล้วนะครับ
ไปทำงานอาชีพดีกว่า
เขมรสามฝ่ายเขมรสี่ฝ่ายและฝ่ายเหล่านี้
นี่แน่เติมไปหนึ่งอัน
ก่อนนะครับและเดี๋ยวเราก็ไปไล่เรียงความเป็นมา
เออ
ฝ่ายแรกครับที่เราได้ยินก็คือฝ่ายของเจ้านโรดม
โอ้ยโอ้ย
เคยเป็นอดีตพระมหากษัตริย์ของราชอาณาจักรกั พูชาแล้วก็เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีด้วย
เอ๊ะฉันก็ทำอะไรดีเออไอ้ซุปเปอร์ฮีโร่เป็นมาเลย
คอมมิวนิสต์มาร์กซิสต์เลนินิสต์นั่นก็คือเขมรแดงหรือที่เราเรียกกันว่า
เออเฮ้อ
ฝ่ายถัดมาครับ
ไอ้นี่ก็ทำอะไรดีนะเนี่ย
ล่มสลายของเขมรแดง
เว้ย
เข้าไปยึดครอง
บินไปเลยเฮ้บินไปเลย
รัฐบาลซึ่งจากวันนั้นก็สู่วันนี้ก็คือ
เอ๊ะก็ทำอะไรดีเนี่ยเฮ้ยกวาดขยะเฮ้ไม่ใช่ ฉันกำลังทำนี่อยู่
ฝ่ายก็คือเขมร
ฉันก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้เบนบ้า
นะครับ หลายฝ่ายถามว่าแล้วตกลงว่าแต่ละฝ่าย
จินเจอร์ก็เหมือนกัน
ฟังกันเลยนะครับ ประวัติศาสตร์กัมพูชารุ่นใหม่นะครับ
เดี๋ยวเราก็บอกตัวตัวมันนะว่าตัวไหน ไอตัวเทาๆคือทอมนะ ส่วนไอตัวขาวๆแอนจิล่า
ที่เรียกว่าข้อตกลง
เห็นไหม ส่วนตัวน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินขาวๆคือแฮงค์
สงครามเวียดนามนั่นเอง
เห็นไหม
ผลของเจนีวา Agreement ในครั้งนั้น
ส่วนไอตัว
ประเทศเวียดนามเป็นสองส่วนแล้ว
ตัวเทาๆไอตัวนี้ก็เป็นกระต่ายนั่นแหละ
อาณานิคมเดิมก็คือฝรั่งเศสให้กับ
อ่านทุกคน
โดยระบอบการปกครองของกัมพูชาณเวลานั้นก็จะ
อ่ะและไอตัวน้ำตาลน้ำตาลนี่คือเบนนะ
เจ้านโรดมสีหนุณเวลา
ส่วนไอตัวเหลืองๆนี่จินเจอร์
นโรดมสีหนุมีความตระหนักนะครับ
อ่ะเราบอกไปแล้ว บางทีทุกคนอาจจะไม่รู้แต่เราบอกคนที่ไม่รู้ไง
นะครับเจ้านโรดมสีหนุก็ได้มีการสถาปนาตนเองนะครับเป็นนายก
เฮ้ยฉันก็ทำอะไรดีเฮ้ย
สำหรับตำแหน่ง
ฉันก็เล่นเกมดีกว่าดีไหมเนี่ย
ให้กับพ่อ
เฮ้ยฉันเล่นเกมหน่อยดีกว่า
ชาโดยตนเองก็ทำหน้าที่เป็นประมุข
อือหือเกมอะไรเนี่ย
กับประเทศ
โอ้เอ้ย
นะครับหลังจากที่ตนได้รับเอกราชแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษ
บางกลุ่มเชื่อว่าใช้
แมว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 
เป็นประมุขก็ได้บางฝ่ายเชื่อว่าไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไว้
ควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลง
บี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  โอ้ แมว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 อะ
เลนินิซึมก็คือระบอบคอมมิวนิสต์นั้น
ฉันไปตรงนี้ดีกว่า
ที่เราพูดว่าระบอบการ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ร้อยห้าสิบห้าก็คือ
อัมบอดบัมบอดบัม
เป็นการปกครองในส่วนของส่วนกลาง
ดาดาดาบันดาบัน
แต่ต้องยอมรับว่า
อ่ะ
ของประเทศนั้นกัมพูชามีความเป็น
ฮะ
เขมรแดงนำโดยสา
เอ้ยไอ้สุนาเอ้ยอย่างเพียงเท่านี้
เจ้านโรดมสีหนุได้มีการชนะ